สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิให้ฟังกันนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ จะรบกวนให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้นะคะ กด subscribe ช่อง SpokeDark พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะคะ ก็อยากจะถามคุณผู้ชมก่อนค่ะว่า คุณรู้หรือไม่คะว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ฉลองชัยในสมรภูมิอะไร กดหนึ่งรู้ กดสองไม่รู้ กดสามรู้แต่ว่าแถวนั้นรถติด คุณผู้ชมคงจะคุ้นเคยกับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นอย่างดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนกรุงเทพก็เถอะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็คงเคยมาต่อรถ ทั้งรถเมล์รถตู้รถไฟฟ้ากันบ้างล่ะค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าอนุสาวรีย์ที่รูปทรงเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากดาบปลายปืนนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อฉลองอะไร จุดเริ่มต้นของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่สองฮะ ไอ้ที่เรานั่งรถผ่านๆกันทุกวันเนี่ยเกี่ยวกับฮิตเลอร์ เกี่ยวกับอังกฤษและฝรั่งเศสอะไรด้วยเหรอเนี่ย อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตรงกับสถานการณ์ของโลกนะตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ เป็นช่วงที่กองทัพนาซีเยอรมันของฮิตเลอร์นะคะ เปิดฉากบุกประเทศฝรั่งเศส ในเดือนพฤษภาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และยึดประเทศฝรั่งเศสได้ในเวลาไม่นานนะคะประเทศฝรั่งเศสเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ตอนเหนือเนี่ยถูกกองทัพเยอรมันยึดครองนะคะ ส่วนทางตอนใต้ก็มีการจัดตั้งรัฐบาลฝรั่งเศสขึ้นใหม่ที่เมืองวิชีค่ะ และเรียกว่ารัฐบาลวิชีฝรั่งเศส ซึ่งรัฐบาลวิชีฝรั่งเศสนะคะ ก็ต่อต้านนาซีอยู่ได้ไม่นานค่ะ เพียงแค่สองปีก็ถูกนาซีกลืนนะคะ แล้วก็กลายเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของเยอรมันไปในที่สุด สถานการณ์ของโลกนะตอนนั้นนะคะ ในยุโรปเนี่ยเยอรมันและอิตาลีเนี่ยดูได้เปรียบในสงครามแบบสุดๆเลยค่ะมีเพียงอังกฤษประเทศเดียวค่ะที่ยังไม่แพ้สงคราม ที่เหลือเนี่ยถ้ายังไม่ถูกเยอรมันรุกรานนะคะ ก็ประกาศตัวเป็นกลางค่ะ เช่นเดียวกันกับสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ยังวางตัวเป็นกลางอยู่ ส่วนในเอเชียเนี่ยญี่ปุ่นก็กำลังทำสงครามกับประเทศจีนของเจียงไคเชกอยู่ค่ะ หมายมั่นจะยึดเอเชียให้ได้นะคะ และได้เปรียบสุดๆไปเลย สถานการณ์เนี่ยก็คือเยอรมันกับญี่ปุ่นเนี่ยดูยังไงยังไงก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะแน่ๆ ถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้นำคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปร่วมกับฝ่ายไหนล่ะคะในเวลานี้ กลับมาที่ประเทศไทยนะคะ หลังจากที่ผ่านการปฏิวัติสยามนะคะ พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาได้เกือบเจ็ดปีเนี่ย ประเทศไทยในปี พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หรือ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ ก็เป็นยุคของจอมพลปพิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ต้องการสร้างรัฐชาติแบบใหม่นะคะ ที่มีคำจำกัดความที่ต่างออกไปจากแบบเดิม พูดง่ายๆก็คือสร้างชาตินิยมแบบใหม่ขึ้นมาในรูปแบบของคณะราษฎรนั่นเอง เช่นจอมพลปกำหนดบางสิ่งที่เรียกว่ารัฐนิยม สิบสอง ฉบับขึ้นนะคะ เอ๊ะมันก็ฟังดูคุ้นๆเนาะ มีเนื้อหาเช่น เปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทยนะคะ ห้ามขายที่ดินให้ต่างชาติ ให้เรียกคนไทยโดยไม่มีแบ่งแยกทางเชื้อชาติศาสนา ไม่แบ่งว่าเป็นไทยเหนือ ไทยใต้ ไทยอีสาน กินของไทยใช้ของไทย แล้วก็ให้พูดคำว่าสวัสดีเหมือนๆกันทุกภาค เมื่อก่อนนี้คนไทยไม่ได้ทักกันว่าสวัสดีนะคะ คำว่าสวัสดีเนี่ยมาเริ่มในสมัยจอมพลปนะคะ แล้วก็ให้ร้องเพลงชาติเหมือนกันทุกภาคนะคะ แล้วก็เรียกร้องให้คนไทยเนี่ยช่วยกันสร้างชาติ แต่เอ๊ะ ชาติมันแปลว่าอะไรกันแน่นะ แต่ละยุคเนี่ยก็ไม่เห็นจะเหมือนกันเลย แต่ก็เอาเถอะค่ะ เรื่องมันก็เป็นประมาณนี้นะคะ สรุปว่าคำว่าชาติในแบบของคณะราษฎรณตอนนั้นนะคะ หมายถึงอาณาบริเวณ และคนที่อาศัยอยู่ณที่นั้น การปกป้องชาติเท่ากับต้องปกป้องดินแดน และคนที่อยู่ในดินแดน ต้องกู้ชาติไม่ให้เป็นแบบชาติในสมัยก่อนนะคะ ที่เราถึงจะไม่เสียเอกราช แต่เราก็เสียดินแดนมากมายนะคะ และเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ปล่อยให้ฝรั่งอยู่เหนือกฎหมายของเรา และมีสัญญาการค้าและระบบภาษีที่เสียเปรียบชาติฝรั่งต่างๆแบบสุดๆไปเลย จุดขายสำคัญของจอมพลปและชาตินิยมแบบใหม่ ก็คือการทวงคืนดินแดนเก่าๆที่เราเสียไปให้กับเหล่าจักรวรรดินักล่าอาณานิคมนี่แหละค่ะ เพื่อ พี อาร์ ความเป็นชาติไทยแบบใหม่นะคะ ที่สามารถเอาชนะชาติตะวันตกได้ อย่ากระนั้นเลยนะคะ ในช่วงที่ฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมเนี่ยกำลังอ่อนแอนะคะ จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมแก่การก่อสงคราม หรือว่าฉวยโอกาสก่อสงครามกับอาณานิคมของฝรั่งเศสนะคะ ที่เรียกว่าอินโดจีนฝรั่งเศสค่ะ ในประเทศเองก็มีกระแสเรียกร้องนะคะ ให้เรายึดดินแดนที่เสียไปในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยกลับมา ในที่สุดไทยก็เลยบุกค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ นักประวัติศาสตร์จะเรียกว่าสงครามอินโดจีนไทยฝรั่งเศสมีทั้งการต่อสู้กันด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดและรถถังนะคะ นานถึงสองเดือนค่ะ มีการรบทางเรือด้วยนะคะ ที่เราอาจจะคุ้นหูกันที่เรียกว่ายุทธนาวีที่เกาะช้างนี่แหละค่ะ คนที่ถือโอกาสเข้ามาใช้ความได้เปรียบนี้ก็ไม่ได้มีแค่เรานะคะ ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็รุกคืบเช่นกัน ด้วยการบีบฝรั่งเศสให้ยอมให้ญี่ปุ่นเข้าไปตั้งกองทัพทางตอนเหนือของเวียดนามค่ะเพื่อสู้กับกองทัพของเจียงไคเชกนะคะ และเมื่อสงครามไทยกับฝรั่งเศสเกิดขึ้น ญี่ปุ่นก็ยังให้ไทยยืมเครื่องบินทิ้งระเบิดไว้ใช้ด้วยอีกต่างหากค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาไม่ขายเครื่องบินทิ้งระเบิดให้ไทยนะคะ พูดง่ายๆว่าสหรัฐอเมริกาที่ตั้งตัวเป็นกลางเนี่ยไม่ต้องการให้ไทยบุกดินแดนของฝรั่งเศสนั่นแหละค่ะ และเมื่อสงครามดำเนินไปก็ผลัดกันทิ้งระเบิดไปมานะคะ ส่วนทางทะเลเนี่ยไทยก็เสียเรือรบไปสองลำ แล้วก็เป็นญี่ปุ่นนี่แหละค่ะที่เสนอตัวเข้ามาเป็นคนเจรจาระหว่างไทยและฝรั่งเศสนะคะ จนมีการตกลงทำอนุสัญญากันค่ะ สัญญาดังกล่าวนี้เนี่ยก็ทำให้ไทยเนี่ยได้ดินแดนที่ต้องการทั้งในกัมพูชาและลาวนะคะ ส่วนดินแดนที่เหลือในอินโดจีน ญี่ปุ่นก็บุกยึดครองทั้งประเทศในเวลาต่อมาค่ะ เมื่อสงครามทวีความรุนแรงขึ้น ใจดีจริงๆเลย ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นมิตรกับไทยมากจริงๆนะคะ ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยไทยก็ยังไม่ได้ประกาศสงครามเข้ากับฝ่ายอักษะเลยด้วยซ้ำดินแดนที่ไทยได้มานะคะก็กลายเป็นสี่จังหวัดใหม่ค่ะมีจังหวัดพิบูลสงครามจังหวัดพระตะบองจังหวัดจำปาสักนะคะและจังหวัดล้านช้างค่ะหลายๆอำเภอในจังหวัดเหล่านี้ก็ตั้งชื่อตามผู้นำเหล่าทัพในยุคนั้นบ้างรวมถึงรัฐมนตรีด้วยนะคะเช่นอำเภอวันไวยทยากรค่ะก็ตั้งชื่อตามพระองค์เจ้าวันไวยทยากรที่เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนเจรจาสันติภาพของสงครามครั้งนี้ด้วยนะคะและเพื่อฉลองชัยชนะที่ได้ดินแดนสี่จังหวัดใหม่นี้มาเนี่ยก็เลยมีการสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิขึ้นมานี่แหละค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือคนที่อยู่ในสี่จังหวัดใหม่เนี่ยในช่วงเวลานั้นนะคะทั้งชาวลาวและชาวกัมพูชาก็ได้รับสัญชาติไทยค่ะ คนที่มีชื่อเสียงที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นนวลเจียนะคะมือขวาของพลพตหรือผู้นำอันดับสองของคอมมิวนิสต์กัมพูชาหรือที่เรียกว่าเขมรแดงนั่นเองค่ะโดยนวลเจียเนี่ยเกิดที่พระตะบองนะคะในช่วงที่เป็นจังหวัดของไทยค่ะทำให้นวลเจียได้เข้ามาศึกษาต่อในกรุงเทพตั้งแต่ชั้นมัธยมนะคะจนถึงมหาวิทยาลัยแถมยังเคยรับราชการในกระทรวงต่างประเทศของไทยด้วยนะคะก่อนที่ต่อมาจะเข้าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ของกัมพูชาและเป็นเบอร์สองของพลพตนะคะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่หยิบมาฝากกันค่ะแต่เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองจบลงนะคะในทางเทคนิคเนี่ยเราก็รอดพ้นจากสถานะการเป็นผู้แพ้สงครามจนได้เพราะว่ากิจกรรมของคณะเสรีไทยโดยมีข้อแม้นะคะที่เราจะต้องยอมนะคะเพื่อที่เราจะได้เข้าร่วมกับองค์การสหประชาชาติค่ะซึ่งเป็นการรวมตัวกันของฝ่ายชนะสงครามนะคะก็คือว่าเราจะต้องคืนสี่จังหวัดที่ได้มาเนี่ยให้กับฝรั่งเศสค่ะตามด้วยดินแดนของอังกฤษในพม่าและมาเลเซียที่ญี่ปุ่นเนี่ยโอนมาให้เราดูแลในช่วงที่เราประกาศสงครามเข้ากับฝ่ายอักษะค่ะเรียกว่า reset กลับไปเป็นเหมือนกับก่อนสงครามเป๊ะ จังหวัดใหม่ที่สร้างอนุสาวรีย์มาฉลองเนี่ยก็เลยมีอายุแค่สี่ปีเท่านั้นเองค่ะ สรุปแล้วนะคะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็สร้างมาฉลองชัยชนะที่เรามีเหนือฝรั่งเศสจะมองว่าเราเอาชนะเจ้าอาณานิคมตะวันตกก็ได้นะแต่ว่าในอีกทางหนึ่งเนี่ยก็คือการที่เรามีชัยเหนือฝรั่งเศสที่เป็นฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่สองและเป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าณตอนนั้นรัฐบาลของเราก็มีแนวโน้มจะเข้ากับฝ่ายอักษะอยู่แล้วเพราะตอนนั้นฝ่ายนั้นก็มีแนวโน้มจะชนะสงครามมากกว่าจริงๆนี่นาแม้ว่าชัยในสมรภูมิจะคงอยู่เพียงสี่ปีนะคะแต่ทหารไทยที่ไปรบและเสียสละชีวิตในสงครามอินโดจีนก็สมควรจะได้รับการจารึกชื่อไว้บนอนุสาวรีย์เพื่อเป็นเกียรติยศและจดจำค่ะไม่ว่าเรื่องราวทางการเมืองจะพลิกผันไปถึงขนาดไหนก็ตาม พอฟังเรื่องราวของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจบแล้วนะคะก็อยากจะถามว่าพอฟังแล้วเนี่ยคุณรู้สึกอย่างไรกับอนุสาวรีย์นี้คะกดหนึ่งภูมิใจในชัยชนะกดสองเขินน่ะดูเงือบๆนะกดสามรู้สึกแต่ว่าแถวนั้นรถติด ถ้าใครชอบคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้จาก SpokeDark นะคะก็รบกวนช่วยกันกดติดตามนะคะและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ค่ะกดเลยค่ะกดเลยกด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 ตรงนี้ตรงนี้